สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับกับผมนะครับ และวันนี้ผมจะมีรายการหนึ่งนะครับ ที่ผมเนี่ยได้เปิดรายการนี้ด้วยคลิปนี้นะครับ EP แรกเลยนะครับ ก็คือรายการนะครับ หลอนให้จำคืนนี้ต้องฝันนะครับหลอนให้จำคืนนี้ต้องฝันนะครับ รายการนี้ก็จะมาเล่าเรื่องผีกันนะครับ ไม่ใช่ชื่อนะ เอารายการอะไรดีเนี่ย คิดชื่อแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอตัดคลิปก่อน ขอเวลาคิดชื่อ อ๋อนะครับ คิดชื่อแล้ว ฟังเรื่องผีนะครับ ฟังเรื่องผีก็พอแล้วสั้นๆเนาะ ก็จะมีเรื่องประมาณนี้นะครับ คือมันมีนะครับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ก็ชื่อว่ามิวนะครับ ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็ได้นะครับไปกินร้านที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับ และเจ้าของร้านเนี่ยนะครับเขาก็ใจดีนะครับ ให้มิวกินฟรีนะครับ และมิวก็อิ่มท้องมากเลยนะมิวก็กลับมาที่บ้านแล้วก็นอนนะครับ แล้วพอมิวตื่นเนี่ย มิวเนี่ยก็ไปส่องกระจกนะครับ และเธอก็ได้พบกับสิ่งประหลาดมากเลยก็คือนะครับ เธอเนี่ยผอมลงมากเลยนะครับ และเธอเนี่ยก็คิดนะครับว่ามันน่าจะเป็นจากไอ้ที่คนเจ้าของร้านเนี่ยให้เธอกินเมื่อวานนะครับ เธอก็เลยไปที่ร้านนั้นเหมือนเดิมนะครับ แต่พอเธอเนี่ยไปถึงนะครับ เธอก็ต้องประหลาดใจว่าฮะทำไมไม่มีร้านนั้นแล้วนะครับ ปกติร้านนั้นมันจะตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้มิวไม่เห็นนะครับ มิวเริ่มกลัวจนใจสั่นแล้วนะครับ แต่มิวยังไม่ถอดใจนะ มิวยังตามหาร้านนั้นต่อไป เพื่อให้ร้านนั้นนะเพื่อให้ร้านนั้นทำให้เธอกลับเป็นเหมือนเดิมนะ หาแล้วหาอีกนะครับจนผ่านไป1 สัปดาห์คนอื่นก็จำมิวไม่ได้แล้วเพราะมันผ่านไปนานแล้วนะครับ แล้วก็มิวเนี่ยก็ได้อดอยากแล้วก็ผอมขึ้นเรื่อยๆทุกวันนะครับ จะบอกนะ มิวมันหายไปนะครับ มันตามหาจนหายไปเลยแหละนะครับ แล้วก็นะครับในที่สุดมิวก็ได้เจอร้านอาหารนั้นนะและเธอก็นะครับบอกให้เจ้าของร้านเนี่ยช่วยแก้ให้เธอดี แล้วเจ้าของร้านก็แก้ให้นะครับ แล้วก็ให้ซุปเธอกินอันนึงนะให้ซุปเธอกินถ้วยหนึ่งนะครับ ชามหนึ่งเลยนะแล้วมิวก็ได้กินแล้วก็รู้สึกอิ่ม แล้วเธอก็ได้วิ่งกลับไปบ้านนะครับ และเรื่องทั้งหมดก็ได้จบลงไปนะครับ ก็ถ้าใครอยากให้ทำรายการนี้อีกก็นะครับ อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับนะครับ ก็นะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปนี้อีกนะครับ โอเคนะครับ บาย